คันเจ้าได้ขึ้นขี่ช้าง กั้งคันห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกล้า คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กะปอมซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย ก็สวัสดีสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผู้ข้าคือเก่าคือเดิม กับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับ มื้อนี้ก็พาก็สิพามาเบิ่งคอกควายพ่อเทียมเนาะครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาอั่น เอ่อ ผู้สาวน้อยเข้ามาใหม่ ว่าสิงามส่ำใดเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาพามาเบิ่งครับว่าสิงามส่ำใดควายที่เพิ่นเอาเข้ามาใหม่ ปะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ครับ ก่อนอื่นเราก็สิพามาเบิ่งควายงามที่เพิ่นท้องใหญ่เนาะครับ ท้องบักใหญ่หนึ่ง ก็ ก็น่าสิบ่เกินปีใหม่เนาะครับ ท้องเพิ่นก็ใหญ่เริ่ม เริ่ม ท้องเริ่มหย่อนแล้วเนาะครับ เบิ่งครับ โอ้ นอนลงแล้ว ว่าสิถ่ายให้เบิ่งข้างหลังก็ได้ ป๊าด แมงก็สิมาตอมเพิ่นแหน่เนาะครับ นมก็เริ่มใหญ่แล้ว ปะครับ ผมสิพาเข้าไปเบิ่งควายตัวใหม่ ที่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาใหม่ว่าเป็นจั่งใด อืม ทางก็สิคือขึ้นยากแท้น้อ พ่อข้อยเอ๋ย อึ๊บ ทางก็สิขึ้นยากเนาะครับ เพราะว่าทางพู้นมัน มัน มันขี้ตมมันเข้าไปยาก ทางผมก็สิเว้นนะครับ พาเข้ามาเบิ่งทางพี้ เบิ่งแมงตอมเพิ่น เพิ่นก็สิหนหวยแหน่นะครับ ตัวนี้ ก็สิย้อนแสงแหน่เนาะครับ สิบ่คักปานใด ตัวนี้เพิ่นก็ว่าท้องแล้วเนาะครับ ตัวนี้ ท้องบักใหญ่ตัวนี้ก็ด หน้าตาก็งามงาม เบิ่งควายน้อยเพิ่นครับ คือรู้แท้น้อ เป็นตารักบ่ครับ โอ้ ได้ตัวแม่พร้อม ลูกของเจ้าโชคทวีเนาะครับ เบิ่งเจ้าโชคทวี ตัวใหญ่ๆ ควายผู้ประจำคอกเพิ่นนะครับ นี่เลย เราสิพามาเบิ่งสาวน้อยที่ว่าเพิ่นเอาเข้ามาในคอกตัวใหม่เนาะครับ ป๊าด หัวคือใหญ่แท้เนาะบาดนี้ งามพร้อมเลยเนาะครับ เป็นสีดอกเลาเด้ควายตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ให้ถ่าย ให้ถ่ายข้างท้ายแหน่อีหล่า ให้ถ่ายแหน่ ตัวนี้สิจับบ่ได้เนาะครับ เพิ่นเข้ามาใหม่ แต่ว่าเพิ่นโตงามงาม โตบักใหญ่หนึ่งเนาะครับ หน้าตาเพิ่นโต โตใหญ่ครับ หัวก็ใหญ่ แข้งขาก็ใหญ่ กีบเล็บเพิ่นดีดีเนาะครับ สิ่งสำคัญเพิ่นเป็นสีดอกเลาเด้ควายตัวนี้ เบิ่งครับ เบิ่ง อื้อหือ บ่อยากให้เบิ่งปานใด เจ้าโชค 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 เบิ่งควายพ่อพันธุ์เพิ่นครับ ทางท้าย ทางท้าย โอ้โห นะครับ ควายแม่เพิ่นก็ท้องใหญ่แล้วนะครับ ไปไป ใกล้สิออกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ